ท่าทรายสีน้ำเงินแห่งนี้อยู่ในเขตประกาศ ควบคุม ผังเมืองชุมชน รวมโคกกลอยท้ายเหมืองนะครับอยู่หมู่ที่เก้า ตำบลท้ายเหมืองอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้มีป้องกันจังหวัดพังงา นายอดุลย์ ชูทองได้นำกำลังเข้าจับกุมนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังเปิด ประกอบกิจการอยู่ ซึ่งทางหน่วยงานที่รับผิดชอบก็ไม่ได้ชี้แจงว่า ถูกต้องหรือไม่แบบไหนอย่างไร นี่ก็คือภาพของท่าทรายสีน้ำเงินนะครับอยู่หมู่ที่เก้า ตำบลท้ายเหมือง อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา นะครับท่าทรายแห่งนี้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับได้มีนายอดุลย์ ชูทอง ซึ่งเป็นป้องกันจังหวัดพังงา ได้มาทำการจับกุม แล้วก็ขณะนี้ก็ได้มีการ มาเปิดทำอีกนะครับ ซึ่งทราบว่าอยู่ในเขตพื้นที่ประกาศผังเมืองรวมชุมชน โคกกลอยท้ายเหมือง นะครับทีนี้ทางจังหวัด ก็รู้สึกว่าจะพากันเงียบเฉยหมดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้น อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับลงตรวจสอบว่าท่าทรายอย่างนี้ถูกต้องหรือไม่อย่างไร